สิบ อาการของคน อี คิว ต่ำ เพื่อการรับมือและอยู่ร่วมกัน สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันในหัวข้อที่สำคัญมาก ๆ ต่อชีวิตการทำงาน การใช้ชีวิตประจำวัน และความสัมพันธ์กับคนรอบตัวนะครับ หัวข้อคือ สิบ อาการของคน อี คิว ต่ำ เพื่อการรับมือและอยู่ร่วมกัน ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า อี คิว หรือ Emotional Quotient คืออะไรนะครับ อี คิว หมายถึงความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งก็คือความสามารถในการรู้จักและเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง รวมถึงการเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น และใช้มันไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์กับชีวิต ตรงนี้ต่างจาก ไอ คิว ที่เป็นความฉลาดทางสติปัญญา ไอ คิว อาจจะทำให้เราเก่งด้านการเรียน คิดเลขเร็ว แก้โจทย์ได้ แต่ อี คิว จะเป็นตัวชี้วัดว่าเราจะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ดีแค่ไหน จะทำงานเป็นทีมได้ไหม จะมีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นหรือเปล่า แล้วคน อี คิว ต่ำล่ะครับ หมายถึงคนที่จัดการอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยเข้าใจคนอื่น และมักมีพฤติกรรมที่สร้างปัญหาให้ทั้งตัวเองและคนรอบข้าง บางคนอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองมี อี คิว ต่ำ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังถึงอาการสำคัญ สิบ อย่าง ที่เรามักเห็นในคน อี คิว ต่ำ พร้อมวิธีการรับมือเพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างเข้าใจ หรือถ้าจำเป็น บางครั้งก็ต้องรู้จักหลีกเลี่ยงเพื่อปกป้องสุขภาพใจของเราด้วยครับ สิบ อาการของคน อี คิว ต่ำ หนึ่ง ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ คน อี คิว ต่ำมักโกรธง่าย หงุดหงิดกับเรื่องเล็กน้อย ตัวอย่างเช่นโดนเพื่อนทักว่าวันนี้ดูเหนื่อยนะ ก็โกรธขึ้นมาทันทีว่าไปว่าเขาหน้าตาไม่ดี ทางจิตวิทยาเรียกว่า emotional dysregulation คือการขาดทักษะควบคุมอารมณ์ วิธีรับมือ อย่าโต้กลับด้วยอารมณ์ แต่ใช้ความนิ่งเพื่อไม่ให้เรื่องบานปลาย สอง ไม่ฟังความคิดเห็นคนอื่น เวลาเราพูดอะไร เขาจะขัดขึ้นมาทันที หรือพยายามเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ นี่สอดคล้องกับทฤษฎี confirmation bias คือเลือกฟังแต่สิ่งที่ตรงกับความเชื่อของตัวเอง วิธีรับมือใช้วิธีถามกลับอย่างสุภาพ เช่น ผมเข้าใจมุมมองคุณนะครับ แล้วถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งล่ะ คุณคิดยังไง สาม ขาดความเข้าใจผู้อื่น empathy ต่ำ คนกลุ่มนี้มักไม่อินกับความรู้สึกของคนรอบข้าง เช่นเพื่อนเจอเรื่องเครียด แต่กลับพูดว่า ก็เรื่องแค่นี้เอง จะซีเรียสไปทำไม วิธีรับมือ อย่าไปคาดหวังความเข้าใจจากเขา แต่เราปรับใจตัวเองแทน สี่ ชอบโทษคนอื่น เมื่อทำผิดพลาดจะหาข้ออ้างหรือโยนความผิดให้ผู้อื่น ทฤษฎีทางจิตวิทยาเรียกว่า fundamental attribution error วิธีรับมือ แยกให้ออกว่าอะไรคือความจริง อะไรคือข้ออ้าง และอย่าเอามาโทษตัวเอง ห้า หุนหันพลันแล่น ตัดสินใจเร็วเกินไป พูดโดยไม่คิด ใช้เงินเกินตัว อันนี้คือการควบคุม impulse control ไม่ได้ วิธีรับมือ ถ้าเกี่ยวกับการทำงาน ควรมีข้อตกลงชัดเจนก่อนลงมือเพื่อป้องกันผลเสีย หก ชอบตัดสินผู้อื่น เขาจะมองคนอื่นผิวเผิน เช่น เห็นใครแต่งตัวไม่ดีแล้วคิดว่าเป็นคนไม่มีความสามารถ วิธีรับมือ อย่าเก็บมาคิด เพราะมันสะท้อน อี คิว ของเขาไม่ใช่คุณค่าของเรา เจ็ด การสื่อสารเชิงลบ คน อี คิว ต่ำชอบพูดจาประชด ด้อยค่า หรือบ่นตลอดเวลา ทำให้บรรยากาศรอบตัวเป็นลบ วิธีรับมือ กำหนดขอบเขตบทสนทนา ถ้าเริ่มเป็นพิษต่อใจเราก็ถอยออกมาได้ แปด ไม่ยืดหยุ่นกับการเปลี่ยนแปลง เจอสถานการณ์ใหม่ๆ แล้วต่อต้าน ไม่อยากปรับตัว ทฤษฎี Fixed Mindset ของ Carol Dweck อธิบายไว้ชัดเจน วิธีรับมือ ให้เวลาเขา แต่ถ้าเกี่ยวกับงานต้องวางกติกาให้ชัด เก้า จัดการความเครียดไม่ได้ เวลามีปัญหามักพาลใส่คนอื่นหรือนิ่งเก็บไว้จนป่วยใจ วิธีรับมือ เราอาจแนะนำเขาให้หากิจกรรมผ่อนคลาย เช่น ออกกำลัง ทำสมาธิ แต่ไม่ควรรับแรงกดดันทั้งหมดมาไว้ที่ตัวเรา สิบ ไม่เห็นคุณค่าความสัมพันธ์ระยะยาว สนใจแต่ประโยชน์เฉพาะหน้า เช่น เพื่อนให้ยืมของแล้วไม่คืน คิดว่าไม่เป็นไร วิธีรับมือ ถ้าเป็นเพื่อนหรือคนรู้จัก อาจต้องเว้นระยะห่าง ไม่ฝากความหวังมาก วิธีรับมือและอยู่ร่วมกัน กำหนดขอบเขต boundaries คือเลือกได้ว่าจะใกล้หรือห่างแค่ไหน สื่อสารด้วยความสงบ ใช้คำว่า ฉันรู้สึก แทน คุณทำให้ฉัน เข้าใจรากเหง้า คน อี คิว ต่ำ บางครั้งมาจากวัยเด็กหรือความเครียดสะสม ไม่พยายามเปลี่ยนเขา โฟกัสที่การดูแลใจเราเอง รู้จักเว้นระยะห่างเมื่อจำเป็น เพื่อสุขภาพใจของเราเอง ถ้าเป็นคนใกล้ตัว ค่อยๆ แนะนำการฝึกสติ หรือจัดการอารมณ์ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า คน อี คิว ต่ำไม่ใช่คนไม่ดีนะครับ แต่เขาเป็นคนที่ยังไม่สามารถจัดการอารมณ์และความสัมพันธ์ได้ดีเท่าที่ควร สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักแยกแยะ ไม่เอาปัญหาของเขามาเป็นภาระใจเราเกินไป และถ้าเป็นไปได้ เราเองก็ควรฝึกพัฒนา อี คิว ของเราเสมอครับ เพราะ อี คิว ไม่ได้ตายตัวเหมือน ไอ คิว แต่เป็นสิ่งที่ฝึกฝนและพัฒนาได้ตลอดชีวิต การมี อี คิว ที่ดีไม่ได้ทำให้เราฉลาดกว่าใคร แต่ทำให้เราใช้ชีวิตกับใครๆ ได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม